ทำไมนักเรียนถึงไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูหลายท่านคงประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ดิฉัน นางสาวกัญญารัตน์เครือวัน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองกับ ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ก็ประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะเหตุใดทำไมนักเรียนถึงไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์คะ คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ มีแบบแผน สามารถแก้ปัญหาและนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้คณิตศาสตร์ยังเป็นเครื่องมือในการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์อีกด้วย แต่ทำไมนักเรียนหลายคนจึงไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ สาเหตุอาจมาจากนักเรียนไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ขาดการปฏิบัติจริง อีกทั้งผู้เรียนยังขาดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ อาจทำให้เกิดความย่อท้อ เบื่อหน่าย และมีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองกับก็ประสบปัญหานี้เช่นเดียวกัน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ O-NET ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าระดับชาติ เพื่อให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ และเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ดิฉันในฐานะครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองกับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ในปีการศึกษา 2565 นั้น จึงใช้วิธีการพัฒนาทักษะการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบโฟร์แมต เพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ของนักเรียน ให้มีความกระตือรือร้น สนุกสนาน และช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดคำนวณของนักเรียน ให้คิดคำตอบได้อย่างรวดเร็วขึ้นด้วย สำหรับแนวทางแก้ปัญหาและพัฒนานั้น ดิฉันได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบโฟร์แมตมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อประยุกต์ใช้สู่มาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ โดยกิจกรรมการเรียนรู้มี 8 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นการสร้างประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์ ครูจะจัดกิจกรรมเชื่อมโยงความรู้และทบทวนประสบการณ์เก่าแก่ผู้เรียน ขั้นที่ 2 วิเคราะห์ประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์ ครูจะจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ไตร่ตรองหาเหตุผล โดยใช้กิจกรรมอภิปราย วิเคราะห์ ให้แสดงความคิดเห็น ขั้นที่ 3 ปรับประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์เป็นความคิดรวบยอด ขั้นนี้คุณครูจะใช้เกม การ์ตูน หรือสื่อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ขั้นต่อไปคือขั้นที่ 4 เป็นการพัฒนาความคิดรวบยอด ขั้นนี้ครูจะให้นักเรียนสร้างความคิดรวบยอดด้วยตัวเอง โดยครูเป็นผู้ให้ข้อมูล และให้ผู้เรียนเป็นผู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ขั้นต่อไปคือขั้นที่ 5 เป็นขั้นลงมือปฏิบัติตามหลักการ ขั้นนี้นักเรียนก็จะเป็นการลงมือปฏิบัติ โดยการทำใบงาน หรือทำสื่อการเรียนการสอนนั่นเอง ขั้นที่ 6 สร้างสรรค์ผลงาน ครูจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้สร้างผลงาน โดยรวบรวมข้อมูลนำมาศึกษาค้นคว้า นักเรียนสามารถทำตามความถนัดและความสนใจตามจินตนาการของนักเรียนด้วย ขั้นที่ 7 วิเคราะห์ผลการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ชื่นชมผลงานของตัวเอง และของเพื่อน โดยอาจจะให้นักเรียนมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 8 เป็นขั้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ขั้นนี้เป็นขั้นที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้นำผลงานไปใช้ให้เกิดประโยชน์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้อื่น โดยการจัดป้ายนิเทศ หรือจัดแสดงผลงานนักเรียนเป็นต้น สำหรับจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบโฟร์แมต และเพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับเป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 13 คน ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองกลับ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ในส่วนของการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 เป็นการวางแผนเตรียมการ ศึกษาข้อมูล สภาพปัญหา และความต้องการของนักเรียน วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร ศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการ วางแผนและออกแบบนวัตกรรม โดยกำหนดรูปแบบในการพัฒนา คือการจัดการเรียนรู้แบบโฟร์แมต สร้างนวัตกรรม ใบความรู้ ใบงาน และก็แบบทดสอบ นำไปให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ คอยให้คำปรึกษาเมื่อผู้เรียนประสบปัญหาในการดำเนินงาน 3. การตรวจสอบ มีการกำกับ นิเทศ ติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานเป็นระยะ เพื่อทราบถึงปัญหา อุปสรรค หรือความก้าวหน้าของการดำเนินงาน ประเมินผลการดำเนินงาน และขั้นที่ 4 ขั้นสรุปผลและการปรับปรุงพัฒนา สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน นำผลการดำเนินงานไปปรับปรุงพัฒนาให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผลของการดำเนินงาน จากการดำเนินงานที่ผ่านมา สังเกตเห็นว่านักเรียนมีความสุข สนุกสนาน สามารถสร้างเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ได้เป็นอย่างดี นักเรียนให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการอภิปราย การนำเสนองาน หรือแม้กระทั่งการทำงานกลุ่ม นักเรียนสามารถช่วยกันทำงานได้อย่างดี ครูผู้สอนสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญ โดยใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม สื่อการสอนต่างๆ เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น โดยเฉพาะผลการประเมินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ในวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 54.93 คะแนน จากการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีความสุข พึงพอใจต่อการเรียน มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีความสามารถทางคณิตศาสตร์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาตนเอง ให้สอดคล้องต่อความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ในส่วนของการเผยแพร่ผลงาน ได้จัดแสดงผลงานในสถานศึกษา ได้รับคัดเลือกให้เป็น Model Teacher ในการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และในภาคเรียนที่ 2 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และรางวัลโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าปีการศึกษา 2564 มากกว่าร้อยละ 3 และโรงเรียนบ้านหนองกลับมีคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ O-NET สูงสุดของเครือข่ายจอมพระ 2 ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี สนับสนุนครูในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านงบประมาณ สื่อ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนครูในโรงเรียนที่คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุน และคอยให้คำปรึกษาที่ดี ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีความตั้งใจเรียน คอยอบรมดูแลนักเรียน และที่สำคัญเลยก็คือ นักเรียนทุกคนมีความตั้งใจในการทำกิจกรรม ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้รูปแบบ 4MAT ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจมาก ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณมากค่ะ